ส่วนสี่กุมารมีอุตมะนะครับมีสนธิรัตน์เนี่ยก็มีคนเชียร์อย่าออกอย่าออกอย่าออกผมเรียนท่านผู้ชมนะว่าจำเป็นต้องออก นะครับจำเป็นต้องไปสี่กุมารไงต้องไปถ้าไม่ไปประเทศไทยสภาวะเศรษฐกิจไปไม่ได้เพราะหกปีที่ผ่านมามันแก้ปัญหาไม่ได้ก่อนหน้านี้ห้าปีนะครับผมบอกแล้วนะฮะเอาสี่กุมารมาประเทศไทยจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ และปัญหาเศรษฐกิจก็จะวนๆอยู่ที่เดิม ตอนนี้ก็คงเห็นนะว่ามันวนอยู่ที่เดิมนะครับและสองสิ่งที่จะทำไม่ได้คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสองสิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับวันนี้ประชาชนก็เริ่มรู้แล้วล่ะ ว่าโควิด สิบเก้า ไม่ใช่สนธิรัตน์ไม่ใช่อุตมะเป็นคนแก้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น เรื่องของโพล โพลตอนนี้นะครับต้องยอมรับนะ ว่าโพลเป็นบวกหลังจากที่รัฐบาลสอบตกติดต่อกันมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปีหลังจากการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จ นะครับก่อนจะไปเรื่องโพลเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะวันนี้ผมมานอกสถานที่ฮะมาอยู่ในป่า นะครับมาอยู่บนดอยขับรถมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่บนยอดดอยอ่างขาง นะครับวันนี้ก็เริ่มมีการเปิดให้คนมาท่องเที่ยวได้ นะครับแต่ก็บริเวณพื้นที่อุทยานยังเปิดไม่ได้นะในโครงการหลวงสามารถขึ้นมาได้ ใครขึ้นมาก็มาได้นะบน อ่างขางตอนนี้ผมอยู่ไร่ชานะครับบนโครงการหลวง นะครับอ่างขาง นะครับสำหรับอุทยานยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ปรากฏว่าก็เริ่มมีคนทยอยมาท่องเที่ยวแต่คนไม่รู้ส่วนใหญ่ว่าอ่างขางเขาเปิดกันแล้วนะครับในโครงการหลวงก็สวยฮะเพราะว่าปิดโควิด สิบเก้า มานานแล้วจู่ๆก็มาเปิดตอนนี้ก็ทำให้ดอกไม้ต้นไม้สวยประกอบกับฝนตกด้วย นะครับเอามาเล่าเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือโพลฮะ โพลตอนนี้โดยส่วนใหญ่ประชาชนเรียกร้องให้มีการปรับคำตรีทั้งคณะ นะครับแล้วก็ที่นฤมลจะมาเป็น ทีมหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนั้นประชาชนก็ไม่ยอมรับ นะครับโดยส่วนใหญ่ประชาชนอยากให้ปรับครม.ทั้งหมดเลยยกเข่งแต่ก็ยังคงเชื่อมั่นในพลเอกประยุทธ์ นะครับนิด้าโพลบอกว่าชี้คนส่วนใหญ่หนุนปรับคำตรีทั้งคณะ นะครับ อุตมะสนธิรัตน์ควรปรับออก นะครับเหตุทำงานล่าช้านะครับผลงานไม่โดดเด่นส่วนคนกว่า สี่สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชี้นฤมลไม่เหมาะนั่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐ นะครับศูนย์สำรวจความคิดเห็นของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยว่าผลสำรวจเรื่องของประชาชนปรับคำตรีการทำสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับประชาชนอายุ สิบแปด สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษา และอาชีพทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย หนึ่งพันสอง ร้อยห้าสิบเอ็ด คน นะครับตัวอย่าง รวมทั้งการ เกี่ยวกับการปรับคำตรีการสำรวจอา อาศัยสุ่มตัวอย่าง โดยได้เห็นความน่าจะเป็นจากบัญชีฐานข้อมูลหลักนะครับของนิด้านะครับโพลสุ่มตัวอย่างมีแบบง่ายๆ นะครับเก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ แล้วก็ โดย กำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ นะครับผลการสำรวจคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย เมื่อถามถึงคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ประชาชนพบว่าประชาชนร้อยละ สี่สิบสามจุดเก้า ระบุว่าควรปรับครม.ทั้งคณะเพราะการบริหารงานที่ผ่านมาไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ยังไม่มีผลงานให้เห็นชัดเจนและอยากให้ท่านอื่นลองเข้ามาบริหารบ้างรองลงมาร้อยละ สามสิบเก้าจุดแปดเก้า ระบุว่ามีความควรปรับครม.บางตำแหน่งนะครับเพราะบางตำแหน่งยังทำงานไม่ตรงกับตำแหน่งที่ได้รับอยากให้บุคคลเข้ามาทำงานเหมาะสมกับตำแหน่ง สิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่ายังไม่ถึงเวลาปรับครม.อยากให้มีการเผยแพร่การให้อยากให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หมดจากประเทศไทยก่อน ขณะที่บางส่วนระบุว่าดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปรับฮะร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แค่นี้เองนะฮะบอกว่าไม่ตอบไม่สนใจ ในขณะที่ ถามถึงอุตมะถามถึง ควรออกจากตำแหน่งนะอุตมะสาวสาวยานสาวยานนท์นะครับออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดหก ระบุว่ายังถูก ควรถูกปรับออกจากตำแหน่งเพราะการบริหารมีความล่าช้าผลงานไม่มีความโดดเด่น นะครับไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่รับรองลงมาร้อยละ สามสิบแปดจุดหกหนึ่ง นะฮะระบุว่าไม่ควรถูกปรับออกจากตำแหน่งเพราะการทำงานดีอยู่แล้ว นโยบายการช่วยเหลือประชาชนดีส่วนการให้โอกาสดำรงตำแหน่งต่อไปก่อนร้อยละ สิบสี่จุดเก้าห้า ระบุว่าไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีนะครับร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ นะครับส่วนที่รัฐก็โดยส่วนใหญ่ก็ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ปรับออก นะครับแล้วก็ดรสุวิทย์ นะครับสำหรับการปรับ ดรสุวิทย์เมสินทรีย์ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ นะครับอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ นะครับร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ระบุว่าไม่ควรถูกปรับออกจากตำแหน่งเพราะ เนื่องจากกรณีของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ควรให้โอกาส ตำแหน่งรองลงมาร้อยละ สามสิบหกจุดสี่ห้า ระบุว่าควรถูกปรับออกจากตำแหน่ง นะครับสุดท้ายก็ความเหมาะสมถึงตำแหน่งทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐ นะครับ ศาสตราจารย์ดรนฤมล นะครับพินโย สินวัฒน์นะครับพบว่าประชาชนร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ ระบุว่าไม่เหมาะสม นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์แต่โดยส่วนใหญ่ประชาชนยังคงเชื่อมั่นนะครับอีกโพลหนึ่งก็เชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์ว่า ควรจะอยู่ต่อไป นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งในขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐ นะครับพลังประชารัฐก็มีการปรับขอไปฮะรวมพลังประชาชาติไทย รวมพลังประชาชาติไทยนะครับกำนันสุเทพ นะครับก็ออกมายืนยันว่าดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ จะถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแทนหม่อมเต๋า นะครับแล้วก็ตั้งทวีศักดิ์ นะฮะ ซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมาย ของกำนันสุเทพเนี่ยนะครับนั่งหัวหน้าพรรคแทน นะฮะแล้วก็อเนก ก็เป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็มีการปรับโลโก้พรรค นะครับ อย่างไรก็ตามไปดูปรากฏการณ์ก่อนแล้วกันนะว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยณสถานการณ์วันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สามประการนะครับสามประเด็นที่เกิดขึ้นวันนี้ประการแรกโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับ มีคนติดแต่เป็นเรื่องราวของ ต่างประเทศนะครับที่เดินทางเข้ามานะ ก็เลยส่งผลทำให้มีคนมาติดเชื้อในประเทศไทยห้าราย นะครับซึ่งตอนแรกผมก็เสนอว่าไม่ควรจะเอาเข้ามาเอาเข้ามาจะมีปัญหากับประเทศไทยนะครับแต่คนนั้น รัฐบาลบอกคนเหล่านั้นเป็น คนไทยควรจะเอาเข้ามาผู้บัญชาการสูงสุดก็จะเอาเข้ามาไปเปิดรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญบอกว่ามันต้องเอาเข้ามาไม่เอาเข้ามาไม่ได้ นะครับก็มีการอ้างรัฐธรรมนูญแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าเป็นคนไทยต้องเอาเข้ามา ก็เลยจำเป็นต้องเอาเข้ามาเข้ามาก็อย่างที่เห็นนะก็ติดเรื่อยๆแต่ก็เอาเข้า State Volunteer นะครับก็ เป็นพื้นที่กักโรคโอเคนะครับก็ห้ารายจนถึงวันนี้ก็ที่ทำคลิปก็สี่สิบเอ็ดวัน ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศไทยเลย นะครับ ศูนย์โควิด สิบเก้า หลังจากที่หายไปกว่าสัปดาห์หลายสัปดาห์นะฮะก็อย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาเรียบร้อยก็เอาคลิปมาให้ดูว่าเขากลับมาแล้วนะครับนี่สิ่งที่เห็น นะครับอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องของเอ่อการปรับรัฐมนตรีนะครับทำไมก่อนหน้านี้มีการแสดงความคิดเห็นว่าไม่ควรปรับออกปรับออกทำไม นะฮะ ผมเรียนท่านผู้ชมนะวันนี้ก็คงทำโพลมาเห็นว่าสี่กุมารอยู่ไม่ได้ละ ต้องปรับออก นะครับตอนนี้ก็เห็นชัดเจนนะประชาชนส่วนใหญ่เห็นต้องปรับออกนะครับส่วนนฤมลเนี่ย นะครับ บอกว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐจะเป็นคนรวบรวมทีมโน่นนี่นั่นคือประชาชนยังขาดความเชื่อมั่นทำไมทำไม เพราะว่าเธอแถลงการมันยังไม่ชัดเจนไงเวลาออกแถลงการในนามโฆษกรัฐบาลจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคือคนเรามันขาดความเชื่อมั่นเนี่ยมันขาดความเป็น leadership เพราะทั้งชีวิตของเธอเป็นอาจารย์สอนหนังสือไงที่ได้ศาสตราจารย์มาก็คือทำงานวิชาการสอนหนังสืออย่างเดียวแต่เธอก็บอกว่าเขามีความสามารถนะเป็นที่ปรึกษาของตลาดหุ้น นะครับทำงานด้านวิชาการมาโดยตลอดเป็นอาจารย์สอนจนกระทั่งเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับก็เก่งนะเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นี่ก็เก่ง นะครับสอนเรื่องของตลาดหุ้นมีความชำนาญเรื่องตลาดหุ้นเธอไปดูประวัติเธอก็เรียนสลับหว่างแต่ก็มุ่งเรื่องของเศรษฐกิจได้นะครับก็คงจะเก่งเรื่องของคลัง นะครับเป็นหลักอะ เรื่องของทฤษฎีนะครับ ภาคปฏิบัติการเนี่ยยังไม่เห็นฝีมือทำให้คนไม่เคยเกิดเชื่อมั่น ส่วนสี่กุมารมีอุตมะนะครับมีสนธิรัตน์เนี่ยก็มีคนเชียร์อย่าออกอย่าออกอย่าออกผมเรียนท่านผู้ชมนะว่าจำเป็นต้องออก นะครับจำเป็นต้องไปสี่กุมารไงต้องไปถ้าไม่ไปประเทศไทยสภาวะเศรษฐกิจไปไม่ได้เพราะหกปีที่ผ่านมามันแก้ปัญหาไม่ได้ก่อนหน้านี้ห้าปีนะครับผมบอกแล้วนะฮะเอาสี่กุมารมาประเทศไทยจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ และปัญหาเศรษฐกิจก็จะวนๆอยู่ที่เดิม ตอนนี้ก็คงเห็นนะว่ามันวนอยู่ที่เดิมนะครับและสองสิ่งที่จะทำไม่ได้คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสองสิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับวันนี้ประชาชนก็เริ่มรู้แล้วล่ะ ว่าโควิด สิบเก้า ไม่ใช่สนธิรัตน์ไม่ใช่อุตมะเป็นคนแก้เป็นการสั่งการจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประชาชนก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับเข้าใจแล้วมันก็แบบสั่งให้ไปก็ยังช้าอีก นะครับกว่าจะใช้เวลาให้คนเข้าใจต้องใช้เวลานานพอสมควรนะเพราะว่าคนทำโพลก็เจ้าเดิมๆที่เคยดูการเมืองชอบการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ พอทราบความจริงความจริงเริ่มปรากฏผมก็อธิบายให้ฟัง แต่ก็มีคนเชียร์สี่กุมารนะว่าต้องอยู่ต่ออย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าแย่งชิงตำแหน่งกันสี่กุมารก็เลยจะมีการไล่สี่กุมารไม่ใช่คนละเรื่อง จำเป็นต้องเอาสี่กุมารออกเพราะมันเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจในยามวิกฤต โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกำลังระบาดอย่างหนักหนักกว่าเดิมสิบเอ็ดเท่าตอนนี้จะสิบสองล้านแล้วนะครับจะสิบสองเท่าแล้วนะ นะครับนั่นหมายความว่าสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ นะครับมากกว่าสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง มากกว่าฟองสบู่แตกมากกว่าไครซิสเพราะผลกระทบมันเป็นทั่วโลกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดประเทศ มีเพียงประเทศไทยประเทศเดียวที่สภาวะเศรษฐกิจดีที่สุดแต่อย่างไรก็ตามเราต้องพึ่งพา นะครับเศรษฐกิจในการส่งออกจากต่างประเทศ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีทีมงานด้านเศรษฐกิจที่เซียนเซียน นะครับและที่สำคัญที่สุดเราจะต้องทำการปฏิรูปประเทศนะครับหลักที่เรายืนอยู่วันนี้เรียกว่า ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะครับระยะสั้นป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูระยะกลางนะครับเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังดำเนินเดินอยู่ในประเทศไทย นะครับแต่ ทีมที่ต้องมาทำเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย นะครับผมก็เรียนไปแล้วว่าหนึ่งควรจะมี คุณสุประชัยพานิชภักดิ์คุณประทุนล่ำซำคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับสามคนเนี่ยจะทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นเรื่องของการปฏิรูปประเทศต้องมีดร.อาทิตย์อุไรรัตน์มาถามว่าผมเชียร์หรือเปล่าผมไม่ได้เชียร์นะเข้าใจใหม่นะผมไม่ได้เชียร์ใครทั้งนั้นผมพูดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพระธรรม มันจะประสบความสำเร็จ และผมเสนอให้ทำสองประการนะครับหนึ่งดำเนินการปฏิรูปพรรคพลังประชารัฐนะครับต้องเอา สนธิรัตน์ออกเอา เอาสนธิรัตน์เอา อะไรนะอุตมะออกแล้วก็ให้ พลเอกประวิตรมาตอนนี้ก็พลเอกประวิตรก็มาและผมเสนอให้อีกทางหนึ่ง ก็คือต้องปฏิรูป นะครับพรรครวมพลังประชาชาติไทยของกำนันสุเทพ ถ้าเอาอาจารย์อเนกมาถ้าเอาคนอื่นมาตอนนี้ปรากฏว่าไงกำนันสุเทพเอาคนใกล้ชิดซึ่งเป็นทนายความขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับวัยก็ชะแลแก่ก็ชราแล้ว นะครับพร้อมทีมงานญาติพี่น้องนะครับของอาจารย์อเนกนะครับ แล้วก็มีอาจารย์อะไรที่ดูได้อยู่คนหนึ่งที่อยู่พิษณุโลกก็มีอยู่คนเดียวที่เป็นกรรมการบริหารพรรคที่เหลือไม่มีใครรู้จักเลยนะครับมาเป็นกรรมการบริหารพรรค นะครับแล้วบอกว่าจะเสนอชื่ออาจารย์อเนกเป็นรัฐมนตรีดีใจแทนอาจารย์อเนกที่จะได้เป็นรัฐมนตรีแรงงาน ประการแรกผมก็ตอบคำถามในประเด็นนี้ถามว่าอาจารย์อเนกจะได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานและยังยังไม่ได้เป็นเพราะอะไรมันยังไม่มีการปรับครม.จะปรับครม.เมื่อไหร่ฮะ หลังการ ผ่านงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนก็ประมาณตุลาคมถึงจะปรับรัฐมนตรีทำไมอ่ะถ้าไปปรับรัฐมนตรีตอนนี้พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลมันจะเกิดความวุ่นวายจะแย่งชิงตำแหน่งกันเกิดความขัดแย้งกันนั่นหมายความว่าต้องลากเกมออกไปก่อนนะครับนั่นหมายความว่าอาจารย์เนี่ยยังไม่ได้เป็นหรอกนะครับหม่อมเต่ายังคงเป็นต้องเป็นต่อไปสมคิดสี่กุมารสามกุมารเนี่ยต้องเป็นต่อไป นะครับ ส่วนถ้าไม่ทำนะครับเรื่องรวมพลังประชาชาติรวมพลังประชาไทยเราจะไม่เห็นอะไรไม่เห็นการปฏิรูปสิ่งที่เรียกว่าปฏิรูปประเทศปฏิรูปพรรคการเมืองของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ สุเทพเทือกสุบรรณจะล้มเหลว fail state จะนำประเทศเข้าสู่ fail state จำคำผมไว้ให้ดีนะจะนำประเทศเข้าสู่ fail state นะครับรัฐที่ล้มเหลว ปัจจุบันนี้ มีประเทศที่เข้าสู่รัฐที่ล้มเหลวประกอบไปด้วยฮ่องกง ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ประเทศที่กำลังวุ่นวายจนรัฐบาลต้องประกาศลาออกนะครับคือสิงคโปร์ นายกรัฐมนตรีเลียนเซียนลุงประกาศลาออก กรณีที่ฝรั่งเศสนายกรัฐมนตรีประกาศลาออก และก็ออสเตรเลียก่อนหน้านี้ก็ลาออก นะครับมาเลเซียนายกรัฐมนตรีมหาเทโมฮัมหมัดก็ลาออก คิวต่อไปจะเป็นประเทศไทยจำคำผมให้ดีนะ นะฮะ สิ่งที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้ไม่ปฏิรูปประเทศไม่เดินสภาวะเศรษฐกิจให้ชัดเจน คุณกำลังนำพาประเทศเข้าสู่ failed state หรือรัฐที่ล้มเหลว นะครับแล้วคอยดูผมท้าให้ดูคอยดูให้ดีแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วจะเห็นเห็นในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมระหว่างนี้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะชนะแต่จะเกิดความระส่ำระสายลากยาว นะครับคนทุกพวกทุกฝ่ายทุกสี จะกระหน่ำซ้ำเติมกระแสที่ดีวันนี้นะฮะคะแนนที่นิยมที่ดีวันนี้สอบดีมาวันนี้เพราะยุทธการโควิด สิบเก้า นะ ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย หลังจากนี้เกมการเมืองจะเปลี่ยนการเมืองมันเหมือนลมฮะมันจับต้องไม่ได้ นะครับมันจะเปลี่ยนเกมมันจะเปลี่ยนมันจะเกิดความวุ่นวาย ถึงแม้จัดการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งเสร็จปุ๊บมันรู้ผลการแพ้ชนะปุ๊บมันจะวุ่นวายไอ้พวกแพ้มันจะไม่ยอม นะครับยังไงเกมมันก็จะบีบเรื่องของเศรษฐกิจเกมมันก็จะบีบเรื่องของการ การปฏิรูปประเทศโดยปริยายจำคำผมไว้นะฮะหุ้นส่วนจำไม่ดี ผม อธิบายวันเวลานะครับชัดเจนแล้วก็ภาคปฏิบัติการชัดเจนว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นแบบนี้นะครับและมันจะมีจังหวะทางการเมืองมา ตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นวันนี้แล้วผมบอกถ้าไม่ปรับ นะครับพลังประชารัฐปฏิรูปพลังประชารัฐตอนนี้เขาปฏิรูปด้วยการเปลี่ยนโลโก้รวมพลังประชาชาติไทยรวมพลังพลังประชารัฐกับรวมพลังประชาชาติไทยสองสิ่งที่เหมือนกันคือเปลี่ยนโลโก้เหมือนกันเขาเข้าใจว่าการเปลี่ยนโลโก้คือการปฏิรูป มันใช่ที่ไหน เราเปลี่ยนทั้งสองอันนะไม่ใช่ผมบอกว่าการปฏิรูปคือการปฏิรูป นั่นสะท้อนให้เห็นว่าไงอ่ะ รวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยเขาทำถูกไหมในการปฏิรูปไม่ถูก แสดงว่าไอ้คณะทั้งหลายเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าปฏิรูป นะที่เป็นกรรมการบริหารพรรคอ่ะนะไอ้ พรรคกปปสเนี่ยไม่ใช่กำนันสะท้อนให้เห็นว่ากำนันน่ะไม่รู้จักคำว่าปฏิรูปเพราะผมไม่เคยบอกว่าปฏิรูปคืออะไร เอาชัดๆเลย นะผมไม่เคยบอก นะครับนั่นหมายความว่ากำนันที่ไม่แนะนำพลเอกประยุทธ์ให้ทำสิบสามด้านสิบสี่ด้านสิบเอ็ดด้านปฏิรูปตำรวจออกทะเลไปมหาสมุทร เวลาคนเราเวลาการวางหมากในกระดาน เวลาเขาให้ลบคุณมีที่ลบ นะคุณลบอย่างเดียวคุณมีหน้าที่ลบเอาชนะ นะฮะ ถึงเวลาตอนนั้นพอให้ลบถึงจุดจุดหนึ่งโอ้คิดว่าตัวเองเป็นพระเอก นะครับบอกว่าเออผมไม่ฟังใครแล้วผมจะไปผมจะไปสภาผู้แทนราษฎรสุดท้ายก็เอาคอไปนอนหงายบนรถ รถหาเสียงนักข่าวถ่ายรูปมาที่หน้าสภาผู้แทนราษฎรไม่รู้จะไปไหนผมบอก คือเดินควรจะเดินให้ถูก นะบอกซ้ายไปขวาบอกหน้าไปหลังบอกบนไปล่างก็ออกทะเลสุดท้ายก็ต้องยึดอำนาจ ยึดอำนาจเสร็จตอนนี้เกมมันเริ่มจน ผมบอกทางออกไว้แล้วจะแก้ปัญหาปฏิรูปได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แก้เรื่องของ การเลือกตั้งได้ไม่ต้องไปยุบสภาเหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับไม่ต้องลาออกเหมือนประเทศอื่นๆเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่น เกิดสามประการเนี่ยนะทำสูตรเนี่ยประเทศไทยจะไปสู่แดนศิวิไลปรับอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าไม่ทำ นะฮะฟันธงเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเกิดการเปลี่ยนแปลง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะคอยดูอ่ะจะเกิดสอง สองช่วงนั่นแหละนะครับ กำนันสุเทพให้ความสัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ อยู่ครบปีอยู่ครบอยู่ครบเทอมนะถามผมวันนี้นะ กำนันกำลังทำให้กำนัน <laughs> พลเอกประยุทธ์ไม่ครบเทอม นะครับกำนันสุเทพเป็นคนเก่งเป็นนักบริหารที่เก่ง นะครับ เป็นนักปฏิบัติที่เก่งเวลามีภารกิจทำเนี่ยผู้ใหญ่ชมเสมอสุเทพมันเก่งท่านพูดอย่างนี้ท่านเทพมันเก่งเดินยุทธวิธีได้เก่งแต่ เดินงานยุทธการไม่เป็นเดินงานยุทธศาสตร์เป๋เลย นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทุกอย่างมีเหตุมีผลทำก็แล้วแต่ไม่ทำก็แล้วแต่นะครับผลกระทบเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้เห็นหุ้นส่วนจะได้เห็นนะครับทุกอย่างมันมีบทพิสูจน์ทั้งนั้นแหละนะครับที่ผ่านมาผมเคยเรียนว่าเดินตามทุกเม็ดแม่นยำยุทธศาสตร์ สิ่งที่เราจะได้เห็นเราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้ชัดเจนไหม เราเป็นอันดับหนึ่งของโลกเรื่องของโควิด สิบเก้า ถ้าหยุดเมื่อไหร่ นะครับ นะยุทธการไม่แม่นยำไม่แม่นยำยุทธศาสตร์เดินตามใจตัวเอง ท่านผู้ชมจะเห็นนะจากร้ายกลายเป็นดีและจะกลับมาเป็นร้ายและโคตรร้ายกว่าเดิม จะโดนซ้ำเติมโดนตอกย้ำวาทกรรมถูกเล่นงานและมันจะไปหนักเดือนกันยายน ตอนนั้นข้าราชการนะฮะก็จะเกียร์ว่างกันหมดเพราะอะไร คนหนึ่งก็จะเกษียณคนหนึ่งก็จะเข้ามาใหม่ถึงแม้ได้รับการแต่งตั้งคนเข้ามาใหม่ก็ยืนไม่ตำแหน่งไม่เต็มที่คนเกษียณก็ไม่กล้าคนจะเกษียณก็ไม่กล้าออกคำสั่งที่จะใช้เลือกตั้งท้องถิ่นก็จะต้องทำมันจะชุลมุนวุ่นวายไปหมดเหมือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ที่ผ่านมาผมบอกว่า นะรัฐบาลช้าไปหนึ่งเดือนสิ่งที่ตามมาจะเจอปัญหาเรื่องการต่างประเทศ สุดท้ายเปิดไม่ได้เปิดประเทศไม่ได้เพราะไข่แดงของเราคือเปิดเรียน ใช่ไหมครับโควิด สิบเก้า ก็ระบาดหน้ามากขึ้นเห็นไหม กลับมาล็อกเลยเศรษฐกิจตอนนี้เงินเยียวยาก็หมด เห็นไหมเกมมันบีบการเมืองมันมีเวลามันมีจังหวะนะครับเดี๋ยวคอยดูแล้วกันไม่เป็นไรฮะ รวมพลังประชาชาติไทยจะปฏิราบแบบนี้ก็แล้วแต่นะลาบเป็นหน้ากองนะคิดว่าปรับโลโก้แล้วมันคือการปฏิรูปก็ up to you นะคอยดูแล้วกันรอดูเวลา การเมืองเนี่ยนะบางคนบอกเอ๊ะผมเอาแก่ใจหรือเปล่านะผมอธิบายไม่ใช่นะผมท้าให้ดูเลยก็ลองดูไม่เชื่อลองดูนะครับผมทำงานตรงนี้มากว่ายี่สิบปีแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะไม่ใช่โอ้ยรู้แต่ทฤษฎีผมทำทั้งภาคปฏิบัติการลงพื้นที่ไปดูพื้นที่ทูตต่างๆมาหมด นะครับทำเบื้องหลังมาหมด นะครับทั้งงานยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธี ก็เรียกว่าครบเครื่องนะ ต้องปกติจะต้องไปทำนั่นต้องไปให้คนอีกคนนี้ผมไปดูมาหมดผมทำมาหมดแล้ว ผมรู้ทุกอย่างนะครับจึงสามารถ อธิบายได้อย่างชัดเจนอันนี้ความได้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้อย่าทำอันนี้ควรทำทำแล้วจะเป็นอันนี้ทำแล้วจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก จะดีกว่าที่ผ่านมาผมอธิบายได้หมดและก็พามาถึงด้วย ตอนนี้ ก็จะทำตามที่ต้องการจะปฏิรูปด้วยการตั้งพวกของตัวเองเข้ามาสิบสามคณะนะฮะแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบสามคนอันนี้ท่านเลือกเองนะแล้วก็ตอนนี้ไม่ปฏิรูปพรรคการเมืองเอาคนของกำนันสุเทพพรรคพวกกำนันสุเทพมาเป็นเราจะให้อาจารย์อเนกมาเป็นก็ ก็ดูแล้วกันว่าปฏิรูปได้ไหมครับ <laughs> ผมก็ให้ดูนะเรื่องเศรษฐกิจก็ยังยังไม่มีอะไรคืบหน้านะจากนี้ไปมันจะเข้าสู่ขาลง ลงแบบฮวบๆนะจะลงแบบรายวันวันนี้โพยังคงดีอยู่ นะครับเพราะคงยังคงเชื่อมั่นแต่ตอนนี้ท่านกำลังดำนำทางตัวเองออกทะเลเพื่อนพลเอกประยุทธ์กำลังนำไปกำลัง กำนันสุเทพกำลังนำไปนำไปออกทะเลไปมหาสมุทรก็เรียนด้วยความห่วงใยนะฮะก็แล้วแต่จะพิจารณาผมก็แค่ผู้ชม นะเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคา ผมและบรรดานายอินทั้งหลายและบรรดาหุ้นส่วนทั้งหลายก็เป็นกำลังใจให้ก็คาดหวังว่าสิ่งที่ท่านคิดเองทำเองจะสามารถประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็จงพิจารณาในสิ่งที่ ผมได้เสนอไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทั้ง พ่อทั้งแม่ของพี่ สอนพี่มาว่าเกิดเป็นเจ้า ต้องรับใช้ประชาชน พี่ก็อยู่ เพื่องานนั้นแหละ อะไรที่จะช่วยให้ คนไทย ทุกข์น้อยลง พี่ก็จะทำ
ราชนารีมีเพียงหนึ่งเพียบพร้อม แห่งอ่านที่สอนเธอพระนามพระน้องนาง โอ้เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ปรีชายิ่ง ทรงค้นคว้าประจักษ์จริง ให้ปวงชน
พระเมตตาต่อสรรพสัตว์ชัดเจนยิ่ง หมอเจ้าฟ้าทำทุกสิ่งเพื่อทุกชีวีทรงฟันฝ่าเสด็จไปในทุกที่ เพื่อประชาได้อยู่ดี ตามรอยพระชนกที่เคยทรง
ไทยทั้งพ้องโชคดีมีมิ่งขวัญ พระอุทิศทุกคืนวันเพื่อปวงข้า ขอจงพระเกษมสำราญ พร้อมใจเปล่งวาจา ทรงพระเจริญ
เสียงกูเจิงบรรเลงเพลงแสนสนอ ช่างไพเราะ ส่งเสียงหวานจากปลายหัด เกิดความงามความสัมพันธ์สองแผ่นดิน
ไทยทั้งพ้องโชคดีมีมิ่งขวัญ พระอุทิศทุกคืนวันเพื่อปวงข้า ขอจงพระเกษมสำราญ พร้อมใจเปล่งวาจา ทรงพระเจริญ
คืนวันเพื่อปวงข้า ขอจงพระเกษมสำราญ พร้อมใจเปล่งวาจา พร้อมใจเปล่งวาจา ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ